สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พวกเรามานำเสนอ วิธีการและขั้นตอนการทำวิจัย เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนในรายวิชา ระเบียบวิธีวิจัยทางเทคโนโลยีสารสนเทศ รหัสวิชา 0215302 สาขาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง โดยมีสมาชิกดังนี้ 1. นายเกรียงไกร phochananukul 2. นางสาวลักขณา แก้วพงษ์ 3. นางสาวพิตตรี สาอะ วิธีการและขั้นตอนการทำวิจัย การวิจัย เป็นกระบวนการค้นคว้าความรู้ความจริงที่มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน โดยอาศัยวิธีการที่มีระบบระเบียบเป็นที่เชื่อถือได้ เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 1. การกำหนดปัญหา 2. การตั้งสมมติฐาน 3. การรวบรวมข้อมูล 4. การวิเคราะห์ข้อมูล และ 5. การสรุปผล การกำหนดปัญหานั้น การวิเคราะห์ระบบจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในการดำเนินการของการทำงาน จึงเกิดแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหา และพัฒนาระบบขึ้นจากการรวบรวม และศึกษาระบบงานเดิม จึงสามารถสรุปปัญหาและข้อบกพร่องของระบบได้ดังนี้ ระบบที่ใช้ยังไม่สนองความต้องการที่แท้จริง ระบบที่ใช้ไม่สนับสนุนการดำเนินงานในอนาคต ระบบที่ใช้มีขั้นตอนในการดำเนินงานที่ยุ่งยากและซับซ้อน ระบบที่ดำเนินการอยู่มีข้อผิดพลาดบ่อยครั้ง ระบบมีการจัดเก็บเอกสารไม่เป็นระเบียบ มาตรฐานต่ำ ทำให้ค้นคว้าข้อมูลได้ช้า การตั้งสมมติฐานนั้น สมมติฐาน หรือสะกดว่าสมมุติฐาน หรือข้อสันนิษฐาน คือการอธิบายความคาดหมายล่วงหน้าสำหรับปรากฏการณ์ที่สามารถสังเกตได้ มักใช้เป็นมูลฐานแห่งการหาเหตุผล การทดลองหรือการวิจัยในทางวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์จะตั้งสมมติฐานจากสิ่งที่สังเกตได้ก่อนหน้านี้ ซึ่งอาจไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนด้วยทฤษฎีที่มีอยู่ในปัจจุบัน การรวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลหมายถึง การรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ถึงแม้ว่าจะมีความน่าเชื่อถือ และสามารถที่จะนำมาใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาถึงความน่าเชื่อถือแล้ว จะต้องพิจารณาให้รอบคอบ เพราะในบางครั้งข้อมูลบางอย่างก็ไม่เหมาะสมในการนำมาประมวลผล การวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลเป็นการนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาวิเคราะห์โดยใช้ในการวิเคราะห์ ผู้วิเคราะห์จะต้องทราบว่าข้อมูลที่รวบรวมมานั้นเป็นข้อมูลที่อยู่ในระดับใด จะใช้สถิติตัวใดมาทำการวิเคราะห์ เพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอนข้อตกลงเบื้องต้นของสถิติแต่ละตัว และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการวัดหรือการวิเคราะห์ การสรุปผล การสรุปผลเป็นขั้นตอนที่นำเอาข้อมูลที่ได้จากขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูล แล้วมาสรุปพิจารณาว่าผลสรุปนั้นเหมือนกับสมมติฐานที่ตั้งไว้หรือไม่ ถ้าเหมือนกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ สมมติฐานจะกลายเป็นทฤษฎี และทฤษฎีนั้นก็จะสามารถนำไปอธิบายข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างกว้างขวาง จะสังเกตได้จากแผนภาพ เราสังเกตเราพบปัญหา และนำมาตั้งเป็นปัญหา หลังจากนั้นคิดหาคำตอบของปัญหา ก็คือการตั้งสมมติฐานนั่นเองนะครับ และต่อมาเป็นวิธีการตรวจสอบสมมติฐานจากการทดลอง เมื่อเราผ่านการวิธีการต่างๆตรวจสอบแล้ว ก็จะเป็นที่มาของการนำผลที่ได้มาสรุปผล ขั้นตอนการทำวิจัย ขั้นตอนที่ 1 การทบทวนวรรณกรรมและงานวิจัย ผู้วิจัยต้องอ่านศึกษาวิเคราะห์ วิจารณ์ให้ละเอียดถี่ถ้วน ผู้วิจัยมีความจำเป็นต้องฝึกฝนให้เกิดทักษะในการอ่านเชิงวิเคราะห์วิจารณ์ การอ่านเชิงวิเคราะห์วิจารณ์เป็นการอ่านที่มุ่งให้ได้เนื้อความจริงๆ ทุกขั้นตอน มิใช่อ่านเพียงเพื่อรู้ผลจากวรรณกรรมและการวิจัยเท่านั้น แต่ต้องวิเคราะห์ที่มาที่ไปรายละเอียดทุกขั้นตอนของเรื่องที่อ่าน เพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องที่กำลังอ่าน โดยเฉพาะในกรณีที่เป็นเนื้อเรื่องซึ่งมีผู้เรียบเรียงเขียนไว้หลายท่าน ขั้นตอนแรก คิดวิเคราะห์ข้อเขียนของผู้เรียบเรียงแต่ละคน จากนั้นจึงทำการสรุปผลที่ได้จากการอ่านคิดวิเคราะห์เหล่านั้น ขั้นตอนที่ 2 นำข้อมูลที่สรุปผลมาแล้วมาวิเคราะห์เปรียบเทียบเพื่อหาข้อสรุปให้กับเรื่องเหล่านั้นด้วยตัวผู้อ่านเองสำหรับขั้นสุดท้ายนะครับ คือการวิเคราะห์นำสิ่งที่ได้จากการสรุปเปรียบเทียบมาสรุปเป็นแนวทางสำหรับการกำหนดประเด็นการวิจัยสำหรับผู้อ่านวิจัยเอง ขั้นตอนที่ 2 การกำหนดปัญหาหรือคำถามของการวิจัย การกำหนดปัญหาหรือคำถามของการวิจัยเป็นผลมาจากการอ่านทบทวนวิเคราะห์วรรณกรรมและงานวิจัยที่ดี ก็จะเกิดคำถามหรือปัญหาเพื่อนำมาสู่การวางแผนค้นหาคำตอบ อย่างมีระบบ ปัญหาการวิจัยคือคำถามการวิจัยคืออะไร ผู้วิจัยจะต้องมั่นใจเรื่องที่กำลังสนใจอยู่ มีปัญหาหรือไม่ และถ้ามีปัญหานั้นคืออะไร เป็นปัญหาที่สามารถหาคำตอบได้โดยไม่ต้องใช้กระบวนการทางการวิจัยหรือไม่ ถ้าเป็นคำถามที่สามารถตอบได้ก็ไม่จำเป็นต้องทำวิจัย มีวิธีการพิจารณาได้หลายวิธี วิธีหนึ่งคือ พิจารณาจากการเพิ่ม ขึ้นของแนวโน้มของปัญหา ขนาดของปัญหา และความรุนแรงของปัญหา หรือผลกระทบที่เกิดจากปัญหาเหล่านั้น ทั้งด้านสุขภาพ และสังคม รวมไปถึงความทันสมัย เป็นเรื่องที่ตรงกับความต้องการในขณะนั้นหรือไม่ ด้วยเหตุนี้การอ่านเชิงวิเคราะห์จึงมีความสำคัญขั้นตอนที่ 3 การกำหนดวัตถุประสงค์ ผลจากความชัดเจนของปัญหาการวิจัย เป็นแนวทางสำคัญที่ช่วยให้ผู้วิจัยสามารถนำมาใช้กำหนดวัตถุประสงค์ของการวิจัยได้ชัดเจน สอดคล้อง ตรงกับสิ่งที่ต้องการหาคำตอบ หรือที่ยังเป็นปัญหา การกำหนดวัตถุประสงค์ที่ดีจะต้องเป็นวัตถุประสงค์ที่สามารถวัดได้ ชัดเจน ถูกต้อง วัตถุประสงค์การวิจัยเปรียบเสมือนเข็มทิศ ที่บอกทิศทางของการวิจัยว่าจะดำเนินไปในลักษณะใด วัตถุประสงค์ที่ระบุไว้ในการวิจัยเป็นหัวใจสำคัญ เพราะจะต้องเชื่อมโยงระหว่างผลที่ได้จากการทบทวนวรรณกรรม และงานวิจัยในอดีตกับงานวิจัยเรื่องใหม่ที่กำลังจะทำ ขั้นตอนที่ 4 กรอบแนวคิดในการวิจัย กรอบแนวคิดในการวิจัยเป็นแผนภูมิที่แสดงแนวคิดของทิศทางในการวิจัย แสดงความสัมพันธ์เชิงเหตุผล ระหว่างตัวแปรที่ศึกษา ซึ่งได้มาจากการกำหนดวัตถุประสงค์และการทบทวนวรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เป็นแผนภูมิกรอบแนวคิด ในการวิจัยที่จะต้องสื่อและขยายความให้ชัดเจน เพื่อเชื่อมโยงความคิด ต่อเนื่องจากวัตถุประสงค์ของการวิจัย กรอบแนวคิดในการวิจัยที่ดีจะต้องเป็นแผนภูมิที่อ่านแล้วสามารถอธิบายผู้อ่านได้ถึงความเกี่ยวพัน ซึ่งกันและกัน ในเชิงเหตุและผลระหว่างตัวแปรต่างๆที่ต้องการศึกษา ได้ต้องมีความชัดเจนและเป็นตัวแทนจากการสรุปสาระสำคัญของแนวคิดในการวิจัยทั้งหมด ที่ผู้วิจัยสามารถใช้เป็นทั้งสื่อและสารสำหรับสรุปและนำเสนอให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายดายในระยะเวลาอันสั้น ขั้นตอนที่ 5 ระเบียบวิธีการวิจัย ต้องกำหนดให้เหมาะสมกับปัญหาของการวิจัย และวัตถุประสงค์ของการวิจัย ประกอบด้วย การวางรูปแบบของการวิจัย ประชากร กลุ่มตัวอย่าง ขนาดตัวอย่าง การสุ่มตัวอย่าง การสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การทดสอบเครื่องมือ และการใช้สถิติ เพื่อพิสูจน์เรื่องที่ต้องการหาคำตอบ ในทุกขั้นตอนของระเบียบวิธีวิจัย จะต้องมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกันตลอด และเชื่อมโยงไปถึงลักษณะของการเขียนกรอบแนวคิดในการทำวิจัยด้วย ขั้นตอนที่ 6 การวิเคราะห์ผลที่ได้จากการวิจัย ในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการประมวลผลที่ได้จากข้อมูลในแบบวัด ทั้งหมด มานำเสนอผลในรูปแบบของตาราง ประกอบคำบรรยาย หรือการบรรยายเพียงอย่างเดียว ซึ่งผู้วิจัยจะต้องใช้ความรู้ทางด้านระบาดวิทยาและสถิติ มาเป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์นำเสนอผล การนำเสนอข้อมูลในตาราง และแต่ละตารางจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่าต้องการนำเสนอหรือต้องการแสดงอะไร การอ่านค่าตัวเลขในตารางควรอ่านเชิงวิเคราะห์ดีกว่า การอ่านไปตามค่าตัวเลขที่ปรากฏในตาราง เป็นกระบวนการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ ที่มีประโยชน์ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญ ที่จะนำไปสู่การอภิปรายผลหรือการวิจารณ์ผลที่ดี ขั้นตอนที่ 7 การอภิปรายผลที่ได้จากการวิจัย เป็นการเปรียบเทียบผลที่ได้จากการวิจัย ที่ผู้วิจัยค้นพบกับผลจากการวิจัยในอดีต หรือจากทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ซึ่งผู้วิจัยจะต้องระมัดระวังให้ดี อย่าวิจารณ์ให้เกินจริง ต้องคำนึงถึงความเหมือน และความแตกต่างกันของแนวคิดในการทำวิจัยแต่ละเรื่อง ไม่ควรที่จะนำเอาเรื่องที่แตกต่างมาเปรียบเทียบกัน การคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ ทักษะตอนนี้สำคัญยิ่งเป็นขั้นตอนที่แสดงถึงกระบวนการ ที่ผู้วิจัยว่ามีความรู้ชัดเจนจากการทบทวนวรรณกรรม และงานวิจัยมาพอเพียงหรือไม่ การวิจารณ์ที่ดีต้องยึดหลักเที่ยงตรง ถูกต้อง ไม่เอนเอียง นอกจากการวิจารณ์ผลที่ได้จากการวิจัยแล้ว ขั้นตอนที่ 6 เพราะทุกขั้นตอนต้องทำวิจัยที่กล่าวมาทั้ง 6 ขั้นตอนล้วนเป็นเส้นทางหรือพื้นฐานเบื้องต้นที่ช่วยพัฒนาและฝึกฝนให้ผู้วิจัยมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ ขั้นตอนที่ 8 การนำเสนอ แนะผลที่ได้จากการ ทำวิจัย ข้อสำคัญที่สุดที่ผู้วิจัยต้องตระหนักไว้เสมอคือ เสนอแนะให้ตรงกับที่ ได้จากการวิจัย ตรงไปตรงมา และเป็นองค์ความคิดที่เกิดฐานข้อมูลที่ได้จากผลการวิจัย ต้องพิจารณาให้รอบคอบถี่ถ้วนว่าผลการวิจัยที่ได้นั้นมีประโยชน์อะไรบ้าง อ้างอิงในขั้นตอนนี้ต้องคำนึงถึงระเบียบวิธีวิจัยด้วยว่ามีข้อจำกัดในการที่จะนำผลที่ได้จากการวิจัยไปใช้หรือไม่ในประเด็นใดบ้าง ต้องเสนอแนะให้อยู่ในกรอบของความเป็นจริงจากข้อมูลผลการศึกษา ซึ่งบางครั้งมีข้อจำกัดบางประการของการทำวิจัย ที่ไม่สามารถนำผลการวิจัยที่ได้ไปใช้ประโยชน์ใน วงกว้าง ขั้นตอนที่ 9 การเขียนเอกสารอ้างอิงต้องเขียนให้ถูกต้อง มีระบบการเขียนอยู่หลายลักษณะ ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของหลักสูตร และบรรณาธิการ ผู้วิจัยต้องศึกษาให้ชัดเจนก่อนจะเริ่มลงมือเขียน มิฉะนั้นจะก่อความยุ่งยากและเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่ 10 การเผยแพร่ผลการวิจัย การทำวิจัยต้องลงทุนมากทั้งด้านเวลาและงบประมาณ ซึ่งการวิจัยจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ถ้าผลการวิจัยไม่ได้เผยแพร่ ฉะนั้นขั้นตอนที่ 10 ถือว่าเป็นขั้นภาระหน้าที่ ซึ่งผู้วิจัยจะต้องนำผลการทำวิจัยไปเผยแผ่ การเผยแผ่จะทำได้โดยการนำเสนอผลการวิจัยในการประชุมวิชาการ การเสนอในปลอดนิทรรศการ และการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ ซึ่งผู้วิจัยจะต้องศึกษาอีกว่าในการเผยแผ่ผ่านสื่อแต่ละอย่างนั้นมีรูปแบบลักษณะวิธีการอย่างไรก่อนที่จะเตรียมการเผยแผ่ ตัวอย่างงานวิจัยภาษาไทย เรื่องที่ 1 การศึกษาพัฒนาการและการสังเคราะห์งานวิจัยคอมพิวเตอร์ช่วยสอน วิชาภาษาอังกฤษ ในประเทศไทย ระหว่างปี พ.ศ. 2528 ถึง พ.ศ. 2542 โดยนายทัศนัย กีรติรัตนะ สาขาการจัดการเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วิธีการดำเนินงานวิจัยเรื่องนี้ 1. วัตถุประสงค์ของการวิจัย 2. ปัญหาในการวิจัย 3. วิธีการดำเนินงานวิจัย 4. สรุปผลงานวิจัย 5. การอภิปรายผล 6. ข้อเสนอแนะ และ 7. เอกสารอ้างอิง งานวิจัยเรื่องที่ 2 การออกแบบโปรโตคอล การออกแบบการส่งสัญญาณ และการออกแบบโครงสร้างสัญญาณนำร่องที่เหมาะสมสำหรับการประเมินค่าช่องสัญญาณในระบบสื่อสารไร้สายแบบร่วมมือ เป็นผลงานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยยศ พิรักษ์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ศรีตะพันกุล จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิธีการดำเนินงานวิจัยเรื่องนี้แบ่งวิธีการวิจัยออกเป็น 3 ส่วน 1. การออกแบบโปรโตคอล และการออกแบบการส่งสัญญาณแบบปรับตัวได้ในระบบสื่อสารไร้สายแบบร่วมมือ LAN-CAM 1.1 วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ปัญหาและแนวทางแก้ไข โดยใช้วิธีการสังเกตและสัมภาษณ์ข้อมูลผู้ที่เกี่ยวข้อง และกำหนดปัญหาต่างๆในงานวิจัยมาเป็นข้อๆ 1.2 เริ่มทำการวิจัยศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาระบบให้สอดคล้องกับงานวิจัยที่จะทำให้ในการพัฒนาระบบนั้นสมบูรณ์ วิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างละเอียด 1.3 ผลงานทดลองที่ผ่านกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลมาแล้วที่น่าเชื่อถือได้มีแหล่งอ้างอิงที่แน่นอน 1.4 สรุปผลข้อมูลที่ผ่านการสรุปมาเรียบร้อยแล้วเป็นผลงานวิจัยที่สามารถนำไปต่อยอดได้สำหรับในส่วนที่ 2 การออกแบบโครงสร้างสัญญาณนำร่องที่เหมาะสมสำหรับการประมาณค่าช่องสัญญาณและความถี่ออฟเซ็ตในระบบสื่อสารไร้สายแบบร่วมมือ 2.1 ทำการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ปัญหาและแนวทางแก้ไข โดยใช้วิธีการสังเกตและสัมภาษณ์ข้อมูลผู้ที่เกี่ยวข้อง และกำหนดปัญหาต่างๆในการวิจัยมาเป็นข้อๆ 2.2 เริ่มทำการวิจัยศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาระบบ ให้สอดคล้องกับงานวิจัยที่จะทำในการพัฒนาระบบให้สมบูรณ์ และวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด 2.3 ผลงานทดลองที่ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ข้อมูลมาแล้ว ที่น่าเชื่อถือได้ มีแหล่งอ้างอิงที่แน่นอน 2.4 สรุปผลข้อมูลที่ผ่านการสรุปมาเรียบร้อยแล้ว เป็นผลงานวิจัยที่สามารถนำไปต่อยอดได้ สำหรับในส่วนที่ 3 การออกแบบโปรโตคอลและการออกแบบการส่งสัญญาณแบบปรับตัวได้ ในระบบสื่อสารไร้สายแบบร่วมมือแบนด์กว้าง โดยใช้เทคนิคการสหสัญญาณแบบแบ่งความถี่เชิงตั้งฉาก 3.1 วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ปัญหาและแนวทางแก้ไข โดยใช้วิธีการสังเกตและสัมภาษณ์ข้อมูลผู้ที่เกี่ยวข้อง และกำหนดปัญหาต่างๆในการวิจัยมาเป็นข้อๆ 3.2 เริ่มทำการวิจัยศึกษาเอกสารการที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนั้น เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาระบบให้สอดคล้องกับงานวิจัย ที่ทำในการพัฒนาระบบให้สมบูรณ์แบบ และวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด 3.3 ผลงานทดลองที่ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ข้อมูลมาแล้ว ที่น่าเชื่อถือได้มีแหล่งอ้างอิงที่แน่นอน 3.4 สรุปผลข้อมูลที่ผ่านการสรุปมาเรียบร้อยแล้ว เป็นผลงานวิจัยที่สามารถนำไปต่อยอดได้ สำหรับวิจัยเรื่องที่ 3 การใช้เทคนิคเหมืองข้อมูล เพื่อช่วยในการแนะแนวการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา โดยนางสาวณัฐรินทร์ เจริญกีรติบวร ภาควิชาคอมพิวเตอร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศิลปากร วิธีการดำเนินงานวิจัยเรื่องนี้ 1. วัตถุประสงค์ 2. กำหนดทฤษฎีและผลงานที่เกี่ยวข้อง 3. วิธีการดำเนินการวิจัย 4. ผลการดำเนินงานวิจัย และ 5. สรุปผลการดำเนินวิจัย ตัวอย่างงานวิจัยภาษาอังกฤษ เรื่องที่ 1 Personalized Learning Course Planner Use E-Learning DSS Using Use Profile การวางแผนการเรียนรู้ที่มีหลักสูตรการเรียนการสอน DSS โดยใช้ข้อมูลส่วนตัว บทคัดย่อ การวางแผนการเรียนรู้ที่มีหลักสูตรการเรียนการสอน DSS โดยใช้ข้อมูลส่วนตัว ในวิจัยเรื่องนี้จะศึกษาการศึกษาในประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยระบบ e-learning ซึ่งเป็นวิธียอดนิยมของการศึกษาในระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยทั่วโลก สำหรับวิธีการวิจัย 1. การทบทวนวรรณกรรม รูปแบบการใช้งานด้วย e-learning DSS สำหรับ e-learning 2. การเรียนรู้ การวางแผนหลักสูตรส่วนบุคคล โครงสร้างโดยรวมของระบบ e-learning โครงสร้างของ PLCP ผู้ใช้งานรายละเอียดตัวแทนการจัดการ หลักสูตรตัวแทนการจัดการเนื้อหา ELDSS แมทริกซ์การตัดสินใจ 3. การประยุกต์ใช้ระบบการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ไหม เนื้อหาอัลกอริทึมขององค์กร การดำเนินการระบบด้วยการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ PLCP 4. การทดลอง นี่ก็จะเป็นอ้างอิงของงานวิจัยเรื่องนี้สำหรับงานวิจัยเรื่องที่ 2 Critical Success Factor for E-Learning in Developing Countries: A Comparative Analysis Between ICT Expert and Faculty ปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญสำหรับ e-learning ในประเทศกำลังพัฒนา เปรียบเทียบการวิเคราะห์ระหว่างผู้เชี่ยวชาญด้าน ICT และคณะ บทคัดย่อ ศึกษาปัจจัยความสำเร็จ e-learning การศึกษานี้จะระบุปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญที่มีอิทธิพลต่อการยอมรับของระบบ e-learning ในผลการวิจัยแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของหลักสูตร การออกแบบสำหรับการเรียนรู้ ผลการดำเนินงาน การรับรู้เทคโนโลยี การสร้างแรงจูงใจ และการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการใช้งาน e-learning ที่ประสบความสำเร็จ วิธีการวิจัย 1. ทฤษฎี ปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญใน e-learning ทฤษฎีองค์ความรู้สังคม STP ข้อมูลระบบที่ประสบความสำเร็จแบบจำลอง รูปแบบที่ได้รับการยอมรับเทคโนโลยี EAM ทฤษฎีแรงจูงใจ 2. กรอบการวิจัย ลักษณะของผู้เรียน ลักษณะอาจารย์ สภาพแวดล้อมการเรียนการสอน สถาบันที่มีคุณภาพและการบริการ คุณภาพโครงสร้างพื้นฐาน หลักสูตรและคุณภาพของข้อมูล แรงจูงใจ 3. วิธีการวิจัย วิธีเดลพาย ลำดับขั้นตอนการวิเคราะห์ วิธีการ AHT ผลวิจัย 4. Description และผลกระทบ การพิจารณาผลกระทบ ข้อจำกัด 5. Collection สรุปงานวิจัยเรื่องที่ 3 Sensor Evaluating a Flexible Framework for Authoring Mobile Data Collection Tools for Safety Design การประเมินกรอบมีความยืดหยุ่นในการสร้างเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูลโทรศัพท์มือถือสำหรับเครือข่ายสังคมออนไลน์เพื่อรายงานทรัพยากรในรูปแบบวิทยาศาสตร์ชุมชน บทคัดย่อ เครือข่ายสังคมออนไลน์เพื่อรายงานทรัพยากรในรูปแบบวิทยาศาสตร์นั้นบนมือถือ โปรแกรมที่สนับสนุนประชาชนในการสำรวจและรวบรวม และข้อมูลรวมกันจะสร้างโปรแกรมประยุกต์ทางด้านเครือข่ายสังคมออนไลน์เพื่อรายงานทรัพยากรในรูปแบบวิทยาศาสตร์โดยไม่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ วิจัยนี้นำเสนอด้วยเซนเซอร์การเขียนว่าช่วยให้คนที่ไม่มีทักษะการเขียนโปรแกรมที่จะสร้างบนโทรศัพท์มือถือในการรวบรวมข้อมูลและการจัดการสำหรับวิทยาศาสตร์สำหรับประชาชน เราแสดงให้เห็นว่าเซนเซอร์ช่วยให้ผู้คนมี โดยไม่ต้องมีทักษะทางเทคนิคในการสร้างโปรแกรมมือถือ ผลการวิจัยจากกรณีศึกษา ของเราแสดงให้เห็นว่าระบบของเราประสบความสำเร็จเอาชนะข้อจำกัดทางด้านเทคนิค และให้เป็นวิธีที่ง่ายในการสร้างข้อมูลเครื่องมือการเก็บรวบรวมโทรศัพท์มือถือ วิธีวิจัย ภาพรวมของงานวิจัย การพิจารณาการออกแบบ การกำหนดเครือข่ายสังคมออนไลน์ การใช้เทคโนโลยีในเครือข่ายสังคมออนไลน์ การนำเทคโนโลยี Sensing Distribution ปัจจัยที่ยอมรับของผู้ใช้ในเครือข่ายสังคมออนไลน์ คุณภาพของข้อมูล สิทธิส่วนบุคคล แรงจูงใจสำหรับการมีส่วนร่วม เทคโนโลยีการเขียนเครือข่ายสังคมออนไลน์ ปัจจัยที่มีการใช้งานอื่นๆ บทสรุปของการพิจารณาออกแบบ การแพร่กระจาย การประกันคุณภาพ ความเป็นส่วนตัว ประเภทการเขียน เซ็นเซอร์ระบบและการปฏิบัติตาม ประสบการณ์เว็บไซต์ ประสบการณ์การใช้โทรศัพท์มือถือ กรณีศึกษา ผลกระทบ และสรุปผลการศึกษา นะครับ นี่ก็เป็นอ้างอิงของ งานวิจัยในเรื่องนี้นะครับ